เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าทางด้านของยอดกล้านี่ตอนรับการมาเยือนของฤทธิเดชนะครับซ้ายเจอซ้ายครับจังหวะฝีมือจัดจ้านด้วยกันซ้ายไหนจะเนียนตากว่ากันนะครับแต่ว่ายอดกล้านี่ ปล่อยตัวออกมานี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับดูว่าจะมีความมั่นใจเป็นพิเศษครับสำหรับทางด้านของยอดกล้า
ยอดกล้าว่ายังไงครับขยับขยับ แหมจะออกหมัดยังออกไม่ได้ครับเจอถีบทำลายจังหวะก็เตะตัดล่างคืนซะเลยครับ
โอ้
หมัดซ้ายแล้วแข้งซ้ายครับเอาซ้ายล้วงลำตัวคืนมาครับยอดกล้า อย่าละกันครับอย่าเผลอละกันครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันครับ แข้งขวาครับฤทธิเดช ยอดกล้ายังนิ่งครับ ค่อยๆลำเลียงเกมเข้าไปครับยอดกล้า
เป็นมวยจังหวะฝีมือที่ไม่ประหยัดอาวุธแล้วครับแฟนๆดูครับการชิงจังหวะออกนี่ครับโอ้ยซ้ายซ้ายชนซ้ายโอ้โห แม่แข้งมาปุ๊บสวนด้วยหมัดเลยครับ
พี่บอลรู้ยังว่าแข้งกับหมัดอะไรยาวกว่ากัน
โอ้โหเมื่อกี้ดู
ยังดูไม่ออกนะ
ดูแล้วมัน <laughs> เข้าเป้าทั้งคู่ครับ
<laughs> อ่า อ่าแต่ว่าเริ่มเห็นแล้วนะเริ่มเห็นแล้วนะ
ขยับ ขยับเดินเปิดเกมชวนทะเลาะครับยอดกล้าแต่ว่าฤทธิเดช มาตีหน้าตีหน้ายอดกล้าฤทธิเดชโอ้ยสวนสวนซ้ายมาเหมือนกันครับคุณเอก
โอ้โหมีวางแผนล้วงลำตัวครับ หมัดซ้ายครับซ้ายของยอดกล้าครับแต่ว่าต้องออกให้เร็วกว่าแข้งของฤทธิเดชนะครับนี่คือโจทย์ยากแล้วครับกระพริบตาได้ที่ไหนเราเอา มาแล้วก็โต้คืนครับ มาแล้วก็โต้คืนทันทีครับวงในจับได้ แทงเข่าขวาฤทธิเดชยอดกล้าตีคืนฤทธิเดชตีซ้ายยอดกล้าก็ตีซ้ายเหมือนกันเอาสิตีอีกทีหนึ่ง
นี่แหละครับ ซ้ายต่อซ้ายนะครับออกอาวุธทันกันวงในก็ดูว่าสูสีคู่ขี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบกันมาก
ยอดกล้าค่อยๆขยับครับต้องละเอียดขยับจะออกเหมือนกันแต่ไม่ออกครับฤทธิเดชครับเอาแข้งซ้ายจับได้แล้วก็เทไปเลยครับโอ้ แม่ ติดพันไปหน่อยครับ
นี่แหละครับซ้ายต่อซ้ายนะครับเตะมานี่ใครเกี่ยวแล้วโต้คืนได้สวยๆนี่ก็ดูจะได้เปรียบเอาละครับไม่สนแล้วตอนนี้ยอดกล้าพยายามเปิดเกมเบียดเข้าไปปล้ำในฤทธิเดชมีขวางหน้านะครับออกแข้งซ้ายต่อยซ้ายนี่ครับพอเกี่ยวได้โต้คืนโอ้โหสวยครับลูกนี้พอเกี่ยวแล้วโต้เลยทางด้านของยอดกล้าฤทธิเดชไม่สนโอ้โห กรรมการลูกนี้นี่ทุ่มทั้งชีวิตครับ
โอ้โหนี่ครับว่าเอายอดกล้ายอดกล้ายอดกล้าฤทธิเดชโอ้โหตอนนี้โอ้สถานการณ์นี่โอ้โห
อ่ะลุยครับ
เอาละครับยกที่สี่นะครับทางด้านของฤทธิเดชดูว่าจะมั่นใจนะครับตอนนี้ออกมาเดินเบียดนะครับโอ้โห ปล้ำในปล้ำในทำยังไงครับทางด้านยอดกล้าก็พยายามไล่แขนขวางหน้าแทงเข่าโต้คืนมาแล้วครับแต่ดูฤทธิเดชนี่วันนี้ดูแข็งแรงเหลือเกินนะครับโอ้โหนี่ปล่อยมาจากมวยร้อยห้าปอนด์นะครับแต่ว่ารูปร่างนี่ไม่เสียเปรียบเลยนะครับแล้วก็ดูว่าเด็กโตวันโตคืนครับ
อืม โอ้โหสู้กันได้สนุกเลยครับมาถึงชั่วโมงนี้ครับแหม่มันๆในอารมณ์ดีเหลือเกินครับตบแล้วเสียบครับยอดกล้าครับ ฤทธิเดชมีคืนเหมือนกันครับสับศอกซ้ายสั้นๆอ่ะคุณสับมาผมก็สับคืนอ่ะเอาดิคุณมายังไงผมก็อย่างนั้นครับตีเข่าขวามาเสียบเข่าขวาคืนครับ แล้วก็บิดเหลี่ยมนี้โอ้โห นี่ครับ เหลี่ยมสุดท้ายเป็นของเขา
เอาละครับไม่สนพยายามขวางนะครับเยอะทางด้านของฤทธิเดชนี่เริ่มเห็นช่องทางนะครับต้องพยายามเบียดปล้ำในอย่างเดียวมั่นใจในความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับ
โอ้โหแต่ตอนนี้โอ้ยมาโอ้หมัดกับศอกโอ้โห มาโดนนะครับโดนทั้งคู่โอ้แต่ว่านี่ครับมาเก็บทรงเก็บอาการเอาออกอาวุธใส่กันโอ้โหมันเลยครับ
โอ้โหต่อแล้วก็เททิ้งลงไปครับใครอยู่ข้างล่างครับใครอยู่ข้างล่างครับ โอ้เป็นยอดฤทธิเดชครับลุกขึ้นมาครับ เถียงคำไม่ตกฟากทั้งคู่ครับตอนนี้ครับอ้าวหมัดจับแข้งเอาแข้งซ้ายโต้ด้วยแข้งเหมือนกันหมัดซ้ายของสับศอกซ้ายครับยอดกล้าฤทธิเดชตีขวาโอ้บรรยากาศตอนนี้ในสนามอื้ออึงเหลือเกิน
เอาละครับแลกกันสนุกเหลือเกินนะครับทางด้านของยอดกล้านี่มาได้จังหวะต่อยหมัดนะครับจนทางด้านของฤทธิเดชนี่ออกอาการให้เห็นนะครับแล้วก็เดินขย่มเลยตอนนี้
นี่ครับมา เอาโหเอาคืนเอาคืนเลยครับตอนนี้ต้นยกมาต้นยกฤทธิเดชเอาเปิดเกมบ้างเปิดเกมบ้างดูเปิดเกมแล้วทำได้ไหมโอ้โหนี่ครับมาอาวุธทันกันจริงๆครับ
เรียกว่าใครหลุดใครหลวมนี่โดนทำโทษทันทีนะครับเอาเลยครับแต่ว่าฤทธิเดชนี่พยายามจะเบียดออกแข้งแล้วก็มีหมัดนะครับดูยอดกล้ายอดกล้านี่คอยอาศัยจังหวะนะครับคอยดึงคอยโต้สวยๆเรียกว่าคุมเกมเอาไว้นะครับแต่ว่าจะไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับโอ้โหทิ่มซ้ายตรงๆสวยครับลูกนี้มาแล้วครับฤทธิเดชไม่สนพยายามจะควบแทงเข่าโอ้โหโดนศอกอีกเรียกว่าอาวุธก็หลากหลายเหมือนกันนะครับทางด้านของยอดกล้า
ฤทธิเดชพยายามเร่งเหลือเกินเลยครับแต่ว่ายอดกล้าเองก็มีอาวุธแบบว่าหนักๆนะครับทั้งหมัดทั้งศอกครับแต่ว่าเร่งเดินเข้าไปแบบละเอียดละเอียดนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนเทครับ เดินเข้าไปเอาแหมแข้งซ้ายแต่ว่าเจอหมัดขวากับแข้งซ้ายของยอดกล้าโต้คืนมาครับเนี่ยมีสับศอกขู่ตลอดครับยอดกล้า
เอาละครับ ตอนนี้ยอดกล้าจะมั่นใจจะเต้นรับมากไม่ได้นะครับฤทธิเดชเองก็ดูว่ามาช่วงปลายยกนี่มาเดินสาดได้สวยๆก็มั่นใจเหมือนกันตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ เดี๋ยวได้รู้นะครับผู้ชนะจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเรามาดู ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
เดี๋ยวดูว่าว่าคะแนนจะออกที่ใครครับกรรมการยุทธชัยแก้วสารทองครับรวบรวมใบที่สามแล้วก็ไปที่ มุมแดงครับ ยอดกล้าพอวิเศษยิมครับลูกศิษย์ของดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับได้รับชัยในไฟต์นี้ไป